ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกกำลังกาย เราเราไม่เคยเห็นไงเราแบบว้าวว่าแบบเฮ้ยโหใบเฟิร์นมัน หวานได้ขนาดนี้เลยเหรอเออเราก็ยินดีกับเขา ตอนที่ได้ยินเวลาเขาคุยกับเออน้องนายช่วงแรกๆหูหูฟังนะ
อ่าอ่า หูฝาดเหรอ
เออมันแบบ ขนลุกอ่ะ
รักเพื่อนสนิทของเราก็ดีมากอันนั้นก็คือหวานทั่วไทย
อ๋อ คุณใบอะเหรอ
เออเรามีอะไรจะ
แหม
ถ้าเราเป็นชาวเน็ตหนึ่งคนเราอยากจะเม้นยังไงบ้าง
อยากจะเม้นหลายเม้นพยายามเม้นหลายหลายรูปแล้วนะคือแบบ
เออเอาแบบว่าเม้นสนิทกันเลยอ่ะ
ล่าสุดเห็นในโรงเอ่อโรงยิมหรือเปล่าออกกำลังกาย
เออเออที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกกำลังกาย อยู่ดีๆก็มาออกกำลังกายขึ้นมา
รักสุขภาพเหรอ
แต่ดีแล้วแบบเห็นเพื่อนเรา happy ชีวิตแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแบบมีมุมอ่อนหวานขึ้นมาแล้วก็แบบเออ
หวานหวาน
เราเราไม่เคยเห็นไงเราแบบว้าวว่าแบบเฮ้ยโหใบเฟิร์นมัน หวานได้ขนาดนี้เลยเหรอเออเราก็ยินดีกับเขา
เออมีแซวเขาบ่อยนะ
ถ้าถ้าอยู่แบบไกลกันอะแซวกันได้แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆแซวแล้วโดนทุบ
อ๋อแต่เราก็
ไม่ค่อยกล้าแซวใกล้ๆเท่าไหร่
ไม่แต่มาร์ทไม่เคยทันเขาเลยนะถ้าอยู่ด้วยกันน่ะ
เรายอมเขามากกว่าอืม
เออ
คงไม่กล้าทุบเขากลับหรอก
แต่คำพูดของเขาของเรากับเขาต่างกันมากเลยเวลาเขาพูดกับเราอะ
ครับ แบบ
มึงกู
ต่างยังไงอ่า นั่นแหละก็เอาเอาสบายใจเขา
เรารู้สึกว่าน้ำเสียงเขาต่างกันไหมคะเวลาที่เขาคุยกับเรากับ
กับพูดกับน้องนาย
ผมมาชินคือผมอะอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กไงแล้วก็เขาก็พูดอย่างนี้กับผมอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนที่ได้ยินเวลาเขาคุยกับเอ่อน้องนายช่วงแรกๆหูหูฟังนะ
อ่าอ่า หูฝาดเหรอ
รู้ฝันหรือเปล่า
เออมันแบบ ขนลุกอ่ะ
เออ จริงๆถ้าเราได้เจอน้องนายเราอยากจะฝากอะไรน้องนายไหมหรือว่า
อยากจะ
เตือนให้ระวังอะไรไหม
เออ
จริงๆ
ให้ระวังอะไรไหม
จริงๆก็มีเจอแต่แต่ผมว่าเขาเขามี มันเป็นเรื่องของเขามากกว่าให้เวลาเขาเรียนรู้กันแล้วเขาก็ให้ให้ไปเรียนรู้กันเองเจอกันเองอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เตือนอะไรนายหรอกครับอืมแต่เราก็แบบมุมเราก็เรารู้สึกว่านายก็เป็นน้องที่น่ารักเป็นคนสุภาพแล้วก็มาเจอเราทุกครั้งเขาก็น่ารักกับเราเสมออะไรเงี้ยก็
อืม
happy happy เราก็ดีใจด้วยเออ
อืมอ่ะแล้วมีอะไรอยากจะแบบว่าคุยกับเพื่อนเราผ่านสื่อไหมว่าเออ
บอกตรงนี้เลย
ความในใจของเราที่มันสามารถพูดได้เลย
เอ่อผมว่าคนสงสารผมเยอะนะแต่ว่า
เออ
<laughs> อย่าไปคิดมากเพื่อนผมตีผมจนชินแล้วแหละไม่เป็นไรครับ
เออเออจริงๆเราดีใจไหมกับสิ่งที่แบบว่าก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นถ้าจะไม่มีข่าวเรื่องความรักเลยพอวันนี้เขามีแล้วเขาแบบเต็มที่ใส่เต็มร้อย
ดีใจอยู่แล้วคือคือจริงๆในวงการแบบเพื่อนเพื่อนซีเราเราก็มีไม่เยอะเนาะเออแบบเพื่อนซีซีที่เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยใบเฟิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราเจอกันบ่อยแล้วแบบณวันเนี้ยเขาเขามีอะไรที่มัน happy เราก็แบบเออดีเราผมเป็นเหมือนประชาชนเลยที่เราเห็นเขาเราก็แบบ happy ยินดีกับคู่เขาไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้มันราบรื่นแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรค ไปให้ได้อะไรเงี้ย
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ามาต้อง